สวัสดีครับนี่คือเดพินซิ c เป l e นะครับผมอาจารย์องค์อน,นันต์วเชียรวัติชัยนี่ก็เป็นตอนที่2ที่ชื่อว่าเชียงกิ้งนะครับในตอนที่1หรือ EP ีที่1เราพูดเรื่องของ t ิ i n กิ้งไปแล้วนะครับก็คือเราช่วยผู้คนให้คิดได้แล้วแต่ถ้าเกิดเขาคิดอย่างเดียวแล้วเขาไม่ลงมือทำอะ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดให้เป็นการกระทำก็ต้องมีจุดเปลี่ยนหรือ turning point นะ ผมจะเรียกกระบวนการนี้ว่าเชิงจริงเราจะต้องมาทั้งไนที่จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นขึ้นนะผมก็จะมีเรื่องมาเล่านะจากสองเรื่องนะครับเอามาเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อ12ปีแล้วก็คือตอนที่บรักโอบามาได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเข้ามาด้วยแคมเปญแล้วครับวีนิชเชง ทำไมครับสหรัฐต้องเชิงก็ชาวโลกหรือคนพลเมืองสหรัฐเองก็ตั้งคําถามกับประเทศสหรัฐนะครับทําไมสหรัฐเป็นต้นต่อของแฮมเบอร์เกอร์ไขสิซึ่่มีผลกระทบไปทั่วโลกนะครับหรือทําไมสหรัฐไม่ลงนามในหนึน่สัญญาที่พูดถึงเกี่ยวเรื่องคล m a เม c ดเชงก็คือเรื่องเกี่ยวมลภาวะเนี่ยสหรัฐไม่ยอมลงสัญญาลงนามในสัญญานั้นหรือเรื่องที่3คือเรื่องที่สหรัฐ กส่งกองกำลังทหารไปในหลายๆพื้นที่ในโลกนี้และเกิดสงครามย,ย่อยๆขึ้นด้วยน,นี่คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นบาลักก็ใช้แคมเปญที่ชื่อว่ามีนีเชงนะครับและเขาก็ทำแต่เร็ดโดยเขาได้รับเลือกตั้งมาด้วยนะครับโอเคถ้าคุณเป็นคนญี่ปุ่น ฟิลิปินอินโดมาเลยหรือเป็นคนไทยอ่ะถ้ามีคนตั้งคำถามคุณว่าสหรัฐจะทำสำเร็จในสิ่งที่เขาพูดไวไหมผมเชื่อว่า70%ตอบว่าสหรัฐสามารถทำได้นะครับเพราะสหรัฐมีศักยภาพในทุกด้านเลยกำลังทหารกำลังเงินเทคโนโลยีนะครับแต่ถ้ากลับมาถามตัวเราเราสามารถเชื่อมั่นไหมว่าเราจะ ทำตามความคิดของเราจนบรรลุเป้าหมายได้นะครับตอนนี้หลายๆคนก็จะตั้งคำถามว่าเราเชื่อมั่นไหมว่าเราจะทำมันสำเร็จในสิ่งที่เราคิดชักกงังวลเหมือนกันนะว่ามันจะสำเร็จไหมเหมือับแน่นอนตรงนี้มันมีติดอยู่ในความคิดแล้วว่าโอเคเดี๋ยวผมจะ มาใช่อีกเรื่องหนึ่งเพื่อจะมาตอบไขปัญหานี้เราก็มาดูเรื่องของการทดลองของนักจิตวิทยานะครับหรือจะเป็นด็อกเตอร์ด้านไหนผมไม่จำไม่ได้และเขาชื่อเอ็ดการ์ชิมนะครับเขาการทดลองเขาชื่อว่า Monkey e x p e r i m e n t มน่น <c oughs> หรือการทดลองเกี่ยวกับลิงเขาทดลองอยังไงครับเขาจำลอง ทาห้องขึ้นมานะครับห้องที่มีเพดานสูงแล้วเขาก็ติดฝักบัวไว้เหนือเพดานแล้วกลางห้องก็มีบนันไดเหนือบันไดเขามีตะขอแขวนแขวนกล้วยไว้วิงนะครับแล้วเขาก็เริ่มทดลองโดยการเอาลิงมาสี่ตัวใส่ไปในห้องนั้นแล้วก็ปิดไปนะครับเมื่อลิงมันอยู่ในห้องเนี่ยนะ มันเห็นกล้วยมันก็เริ่มและอยากจะประยิกกล้วยนั่นนะครับตัวใดตัวหนึ่งจะเริ่มที่จะตัดสินใจปีขึ้นไปเมื่อมันตัดสินใจที่จะปีขึ้นไประหว่างนั้นไอ้ฝักบัวที่ติดอยู่บนเพดานห้องเนี่ยมันจะฉีดน้ําเย็นออกมาทั้งหมดเลยทั้งไอ้ตัวที่อยู่บนพื้นแล้ตัวที่อยู่บนดอยโดนน้าเย็นหมด มันก็ไม่สบายเพราะลิงไม่ชอบน้ำเย็นมันก็จะวิ่งลงมานะครับแน่นอนครับครั้งแรกมาจะคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้มันก็มีการลองที่จะขึ้นไปเอากล้วยอีกหลายๆครั้งและทุกตัวทดลองได้ทดลองกันหมดสุดท้ายทั้งหมด4ตัวเลิกลมความคิดที่ขึ้นไปหยิบกล้วยและ เพราะว่ามันกลัวถูกงามเย็นนะโอเค <c oughs> ในขั้นถัดไปเข้าเอาลิงออกไปหนึ่งตัวแล้วก็ตัวใหม่ใส่เข้ามาแน่นอนครับไอตัวใหม่ไม่รู้ยหน่อยเน่เลยเห็นกล้วยจะปีง,งปวึ่นไปละไอตัวเก่าสามตัวทำไงครับมันก็ไปฉุดกระชากไอตัวที่จะขึ้นให้ลงมา ไอตัวใหม่พยายามหลายๆครั้งก็ถูกชุนลงมาตลอดเลยสุดท้ายมันก็เลยล้มเลิกความคิดมันไม่ยังไม่มีสิทธิ์ได้ถูกน้ำเย็นเลยนะครับแต่มันก็ถูกล้มเลิกความคิดไปแล้วโอเคเขาเอาลิงตัวที่อยู่ในห้องตัวชุดเดิมเนี่ยนะําออกไปแล้วก็ตัวใหม่ใส่เข้ามาก,การทดลองก็จะเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ เอาตัวเก่าออกไปตัวใหม่ใส่ใม่จนกระทั่งครบสี่ตัวละไอ้สี่ตัวเดิมเนี่ยถูกเอาออกไปจากห้องนี้หมดแล้วไอ้สี่ตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันไม่เคยถูกน้ําเย็นฉีดเลยนะครับแต่มันก็ไม่เคยคิดที่จะกล้าจะปิงแมบกล้วยเลยแม้กระทั่งฝักบัวได้ถูกถอดออกไปแล้วการทดลองนี้มันบอกอะไรกับเราไหมครับ มันเปรียบได้เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทำงานประจําอยู่แล้วอยากจะตัดสินใจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวคุณว่าเป็นไงครับมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าเสียงคำเตือนเต็มไปหมดหรือคุณจจะเป็นทายาทธุรกิจซึ่งอยากจะขยายธุรกิจออกไป มันมีทั้งความเสี่ยงและโอกาสมาพร้อมๆกันแหละครับแน่นอนผู้บริหารชุดเดิมมันจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านะ้าอาเขามอบให้คุณบริหารแต่การที่คุณจะลงลงทุนเพิ่มเนี่ยมันต้องใช้เงินเพิ่มนะครับแน่นอนครับควอาจจะมีเสียงทัดทานนะครับมากมายซึ่งคุณจะต้อง ฝ่าด่านตรงนั้นให้ไปให้ได้นะครับไม่งั้นเขาก็จะไม่อนุมัติให้คุณทำครับนี่แหละนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จะสอนเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่กล้าที่คุณจะลงมือทำเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรครับก็เหมือนกับว่าบ่อยครั้งนะครับที่พยานอันตรายที่มันเคยมีอยู่มาแต่เดิมเนี่ย าอาจจะไม่มีแล้วก็ได้หรือวาอาจจะมีอยู่ก็ได้แต่แต่ถ้าเกิดคนเราเนี่ยเชื่อว่าเราเนี่ยทำมันไม่ได้แล้วเขาก็ป่วยการที่เขาจะคิดที่จะลงมือทำเพราะเขากลัวปัญหาที่มันมีอยู่ก็เลยคิดแต่ไม่กล้าลงมือเพราะมันเคยมันเชื่อแล้วว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้ฉันทำไม่ได้หรอกนะครับแต่ ผมก็อยากจะบอกนะครับว่า,าถ้าเราคิดแล้วลงมือทำเลยเนี่ยแน่นอนครับกูอาจจะไม่ประสบความเลยหแล้วเพราะว่าคุณแต่ถ้าเกิดคุณได้เตรียมตัวอย่างถูกต้องนะครับและระหว่างทำคุณก็ยังเรียนรู้ไปพร้อมกับการลงมือทำมันจะช่วยให้คุณสามารถจะฝ่าด่านตรงนั้นไปได้และผมจะมาพูดกันในตอนที่สาม เป็นเรื่องของเล a r n i น g นะครับคือคุณจะต้องเรียนรู้ก่อนที่จะลงมือทำก็คือการเตรียมความพร้อมคิดเสร็จแลวเตรียมความพร้อมและทำก็เรียนรู้ไประหว่างที่คุณทำด้วยนะครับนั่นแหละงั้นตอนที่สามก็จะพูดในเรื่องขอโทษดครับออตอนที่สามในเรื่องของเล a r n i n g เดี๋ยวจะมาพูดกันนะครับนั้น สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้ก็คือทำให้เราพอมองเห็นแล้วใช่ไหมคว่าบางครั้งนี้เรากลัวสิ่งที่มันเป็นคนได้พูดถึงไว้เยอะเข mm. าเรียกคำเตือนคำทัดทานนี่ยแหละหรืออาจจะเป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์หรืออาจจะเป็นคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จแล้วเราเห็นเขาคนรอบข้างเราก็จะกลัวแล้วก็อาจจะไม่กล้าที่จะลงมือทำก็ได้นะครับ แต่อย่างสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าคุณเตรียมพร้อมมันนะครับแล้วก็ทำแล้วก็เรียนรู้ไประหว่างที่ทำด้วยผมเชื่อว่าคุณก็สามารถที่จะทำมันได้โดยไม่ต้องกลัวล้มเหลวนะครับแต่ผมก็ยังมีเรื่องออบทหนึ่งที่อยากจะมาสรุปให้คุณเกิดความกล้าที่ตัดสินใจ นะครับขออนุญาตอ่านนะครับบ่อยครั้ง <c oughs> ที่อันตรายเหล่านั้นมันเคยมีอยู่จริงนะครับแต่คนเราถ้าเชื่อแล้วว่าเราทำไม่ได้ก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะลงมือทำแต่คนเราที่ มีความคิดอ่านที่สูงส่งกว่าสิ่งมีชีวิตใดๆในโลกนี้การข้ามผนความคิดนี้ก็คงไม่ยากใช่ไหมครับเหมือนกับเจ้าหลิงนั้นนะครับและเรายังมีคำสอนในหลักพุทธศาสนาที่พูดว่าอย่าเชื่อตามที่เขาเล่ากันมาสิ่งนี้นะครับ ก็คือบัญญัติสิประการของกลามสูตรนะครับลองดูแล้วคุณจะได้เป็นคนคนหนึ่งที่จะเดินตามความฝันของคุณและสามารถบรรลุเป้าหมายได้นะครับว่าแต่คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยังความรู้นำไปสู่การคิดได้แต่การเปลี่ยนแปลงจะต้องมาจากความกล้าที่จะยืนหยัด และเดินไปข้างหน้าและนั่นจริงจะเป็นหนทางของความจำเร็จนะครับและเราเจอกันในตอนที่สามนะครับเรียนนิ่งครับสำหรับวันนี้ก็เจงแค่นี้ครับสวัสดีครับ